ออกมาอ่อยเหยื่อปลานะครับ เตรียมจะตกปลาพรุ่งนี้นะครับ คือปลามันเข้าเหยื่ออ่อยผมแล้วนะครับ เดี๋ยวดู นี่ ฟองปลามาหากินนะครับ มางมเหยื่อ เป็นแพเป็นแพขึ้นเลยนะครับ คือเบรกจากตกปลามาห้าวันนะครับ เดิมทีตกอยู่หมายนู้นนะครับ เฝ้ามานานเหมือนกัน ฝั่งนู้นนะครับ ติดตัวใหญ่ๆทีไรไซส์สิบโล ไซส์เจ็ดแปดโล คือมันเข้ากอไผ่ โอ้ อุปสรรคใต้น้ำมันเยอะนะครับ ก็เลยย้ายกลับมาหมายนี้นะครับ ไม่ได้ตกปลามาห้าวัน แต่หมายนี้นี่ก็ลงน้ำเคลียร์เอาเลื่อยยน เคลียร์ไม้เคลียร์อะไรออกเยอะเหมือนกันนะครับ แล้วก็มาอ่อยไว้เนี่ยห้าวัน วันแรกก็อ่อยหนึ่งถังนะครับสิบกิโล อ่อยลงไปถังแรกสิบกิโลเนี่ยมันก็เริ่มเข้าแล้วนะ มีไซส์สิบกิโลด้วยกระโดดตูมแรงมาก ไซส์สี่ห้าโลสามสี่ตัวนะครับที่กระโดด ไซส์เล็กก็มีไซส์โลสองโลนะครับ เป็นฟองเป็นฟองเข้ามาหากินเนี่ยโอ้โหเยอะเยอะหลายหลายตัวเลยเข้าเหยื่ออ่อยแล้วก็ วันที่สามผมก็อ่อยวันแรกอ่อยไปสิบโลนะครับวันที่สามก็ครึ่งถังนะครับประมาณห้ากิโลนะครับ อ่อยลงไปอีกก็รวมฝูงปลาแต่ค่อนข้างดีวันนี้นะครับ มาอ่อยอีกตอนเย็นนะครับอีกหนึ่งกิโลนะครับ <coughs> พรุ่งนี้จะเริ่มตกนะครับ ก็จะเป็นหกวันพอดีพรุ่งนี้เริ่มตกนะครับ ก็เคลียร์ตรงนี้เป็นหมายเดิมที่ผมมาทำไว้นะแต่มาตกแล้วอ่อยรอบก่อนแล้วปลาไม่เข้าแล้วก็โดนขโมยเบ็ดด้วยเบ็ดหายด้วยนะครับก็มีการเคลียร์ไม้นะครับขึ้นต้นไม้ตัดแต่งกิ่งนะครับเปิดทางให้ขว้างเบ็ดได้ตีเหยื่อได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูว่าเคลียร์ไม้เยอะตรงไหนเอ่อเคลียร์ไม้ออกจากใต้น้ำนะครับลากไม้โอ้โหลุยอะลงเอาเลื่อยเครื่อง <laughs> ตัดในน้ำเลยอ่ะเดี๋ยวขว้างเหยื่ออ่อยก่อนแล้วกันนะครับ เปอร์เซ็นต์ได้นี่สูงมากนะครับพรุ่งนี้เรียบร้อยนะครับขว้างเหยื่ออ่อยเรียบร้อยนะครับ จะกินปลาตัวใหญ่นะครับต้องรู้จักวางเหยื่ออ่อยนะครับ สร้างความเคยชินให้มันนะครับให้มันกินอาหารเป็นนะครับมันเป็นปลาธรรมชาตินะครับ ก็ต้องอ่อยเหยื่อให้มันคุ้นชินนะครับ ให้มันกินเหยื่อเราเป็นว่างั้นเถอะนะครับ ก็เหยื่อที่ใช้อ่อยก็เป็นสูตรเดียวกันกับที่จะใช้ตกนะครับแต่ว่าผมใช้รำแก่เข้ามาผสมด้วยรำหยาบนะครับมันก็จะถูกหน่อย เอามาผสมด้วยส่วนหนึ่งนะครับให้มันได้เยอะขึ้นนะครับ ไม่กระโดดน้ำเลยมันอาจจะตกใจ อ่าผมลงเคลียร์ไม้ช่วงสี่โมงเย็นด้วยนะ อ่ะทำ หลักไม้ไว้ให้ คนเขารู้นะครับว่า เรามาทำหมายนะอ่าเขาจะได้เกิดความเกรงใจว่า อ๋อนี่หมายเขาทำไว้นะครับคือบางคนเนี่ย อ่าเขาไม่รู้มารยาทในการตกปลานะ เห็นเราเคลียร์หมายอย่างเงี้ย ลงเลย <laughs> บางคนรู้ทั้งรู้ว่าเราอ่อยวันไหนไม่ได้มาก็มาแอบลงนะครับ คือมารยาทในการตกปลาเนี่ย หมายมันมีอยู่สองแบบนะครับหมายสากลที่ใครๆก็ไปตกได้ตามสันเขื่อนที่มันไม่รกที่มันโล่งนะครับอย่างนั้น วันไหนไม่ไม่เห็นใครตกท่านก็ตกได้มันเป็นหมายสากลนะครับแต่ถ้าหมายไหนที่เขาได้เคลียร์ไม้แบบนี้เนี่ย ลงน้ำหรือไม้เคลียร์ไม้เนี่ยต้องเกรงใจกันนะครับ เป็นมารยาทในการตกปลานะครับ แต่ผมก็ ถ้าเจอเข้ามาตกก็แค่บอกแล้วก็ขออนุญาต ลงเบ็ดนะ <laughs> สถานที่เราทำไว้ ดูนะครับ ลงรื้อไม้เนี่ยขอนเนี่ยเอาขึ้นมาจากน้ำนะ ขอนเนี่ยขึ้นมาจากน้ำ คือเขาตัด ต้นนี้แล้วมันล้มลงในน้ำนะครับ ผมว่าค่อยลากดูดิแต่ละท่อนน่ะ <laughs> ลากขึ้นมาจากน้ำไม่น้อยนะครับคือผมเปียกทั้งตัว เอาเลื่อยยนต์นะครับลง ลงไปตัดส่วนที่มันโผล่น้ำขึ้นมาแล้วก็ค่อยลากขึ้นมาทีละนิดทีละนิดตัดทีละท่อนทีละท่อนขึ้นมานะครับ ดูดิ ดูดิปลายมันอะ โอ้โหปลายไม้นะเนี่ยดูดิ <laughs> ไม่น้อยนะครับเนี่ยผมทำอยู่ประมาณสองชั่วโมงในมั้งกว่าจะเสร็จ นะครับดูดิ กองพะเนินเทินทึกเลย คือมันล้มลงตอนนั้นรัศมีเบ็ดเราเนี่ย ไซส์สี่ห้ากิโลไม่มีปัญหาหรอกนะครับแต่ถ้าไซส์สิบกิโลเนี่ยมันเข้าแน่ก็เลยต้อง มันเข้าเนี่ย <laughs> พวกกิ่งไม้พวกนี้แน่ก็เลยต้องลงเคลียร์เพราะว่ามันมีไซส์สิบกิโลกระโดดอยู่นะครับ แต่ก็ มีอุปสรรคตรงนี้นิดนึงแต่ว่าผมว่าก็ ใช้เบ็ดตะขอเดียวแล้วก็ เปิดลอกฝืดหน่อยน่าจะสู้ไหวอยู่ไซส์สิบโลก็น่าจะ ไม่ให้มันเข้าตรง ต้นสแกนาตรงนี้ได้ จริงๆอ่ะเมื่อก่อนผมอ่อยตรงนี้นะรอบแรกๆนะ จะเคลียร์ตรงนี้แหละว่าจะทำเป็นหมายสากลให้คนอื่นเขามาตกได้ด้วยนะครับค่อยๆเคลียร์ต้นไม้ให้มันลง เบ็ดได้สักสี่จุดสามจุดนะครับคนอื่นก็จะมาตกได้ด้วยนะครับ มาอ่อยลงไปสองถัง ตรงนี้ก็โอ้โห หมดตังค์เป็นพันอยู่นะ <laughs> ค่าอ่อยเหยื่อสองถังเนี่ย แต่ละถังคือสิบกิโลนะครับอ่อยลงไปแล้วก็ ต้นไม้มันหักลง กรรมเวรเวรกรรมนะครับพอต้นไม้หักลงเนี่ยโอ้โหมันก็แช่ลงไปนู่นเลย ดูแล้วช่วงแล้งๆกว่านี้น้ำมันจะลงไปอีกเป็นเมตรสองเมตรนะครับถึงจะ เคลียร์ได้ <coughs> ระดับน้ำจะลงไปอีกเมตรกว่าๆสองเมตร ก็จะค่อยใช้เลื่อยยนต์ตัดแล้วก็ให้รถไถเขามาลากขึ้นถึงจะเคลียร์หมายตรงนี้ได้นะครับ ถึงจะมีที่ตกปลากันคือคนอื่นมาก็แทบไม่มีที่ตกปลาเพราะว่า ต้นไม้มันคลุมหมดเขาก็ไม่กล้าเอาเลื่อยยนต์มาเคลียร์หรอกแต่ผมมันคนพื้นที่นะครับเดี๋ยวจะเคลียร์ไว้ แต่ตรงนี้ก็ดูก่อนมันจะเคลียร์ได้ไหมมันต้นใหญ่ จริงๆอ่ะ ตรงนี้มันจะโล่งหมดนะครับไม่มีอุปสรรคเลย ลงเบ็ดตรงนี้โอ้โหไซส์สิบโลเมื่อก่อนดึงกันมันเลยเพราะมันไม่มีอุปสรรคใต้น้ำนะครับ แต่พอนี่แหละกิ่งไม้หักลงบ้างต้นไม้เขาตัดลงบ้าง แบบนี้โอ้โหพื้นที่ก็จำกัดลงไปอีกนะครับ ก็ตกยาก ตกปลายากแล้วทีนี้ ไอโซนที่ผมไปตกที่ไปเฝ้าห้าหกวันนั่นก็โอ้โห พอตัวใหญ่ๆกินก็เข้าตออย่างเดียวเลยเข้ากอไผ่ พอหลุดไปสองตัวแค่นั้นนะครับไซส์ใหญ่ๆมันก็ระแวงเบ็ดเลยก็พาฝูงหนีเลย ก็เหลือแต่ปลาเล็กปลาตะพงตะเพียนไป อ่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับ เริ่มตกปลากันพรุ่งนี้ เมื่อเราอ่อยปลาอ่อยเหยื่อปลาไปแบบนี้นะครับ แล้วเรามาสังเกตอาการปลาเนี่ยว่ามันเข้าเหยื่ออ่อยไหมเข้าหรือไม่เข้านะครับ ถ้ามันเข้ามันก็กระโดดน้ำตูมตูมมีฟองอากาศขึ้นมางมกินเหยื่อนะครับมันดูดกินเหยื่อเนี่ย พวกปลายี่สกนวลจันทร์นะครับฟองขึ้นเป็นแพเป็นแพเลย แบบนี้นะครับเมื่อเรามาตกปลาเนี่ยโอ้โหเปอร์เซ็นต์ได้เนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับเปอร์เซ็นต์ที่มันจะกินเบ็ดเราอะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยจะจะได้ตัวหรือเปล่าก็อยู่ที่ว่าอุปสรรคใต้น้ำมันมีเยอะหรือเปล่านะครับ เรื่องกินเหยื่อกินอยู่แล้วนะครับแบบนี้เพราะว่าสูตรที่เราเอามาอ่อยเหยื่อ ก็เป็นสูตรเดียวกับที่เราจะตกนะครับ พรุ่งนี้ผมอาจจะออกมาช่วงสายๆนะ สักสามโมงสี่โมงเพราะว่าช่วงเช้าอากาศมันเย็นปลาไม่ค่อยกินนะครับ ถ้าเป็นฤดูอื่นอ่ะมากินช่วงหกเจ็ดโมงเช้าก็กินเลยแต่ช่วงนี้ฤดูหนาวเนี่ยเช้าๆไม่ค่อยกินนะครับ กินช่วงเที่ยงๆบ่ายๆไป กับช่วงก่อนค่ำแบบนี้นะครับ หัวค่ำแบบนี้แหละห้าหกโมงเย็นนะครับ แต่วันนี้เห็นไซส์สี่กิโลห้ากิโลนะกระโดดน้ำ เมื่อวานเนี่ยมานั่งดูเนี่ยโอ้โหไซส์สิบกิโลอ่ะขึ้นสองรอบเลย เฉียงๆแถวๆนี้แหละนะครับ จะกินปลาตัวใหญ่นะครับ <laughs> นอกจากต้องรู้จักวางเหยื่ออ่อยแล้วเนี่ยสิ่งสำคัญก็คือว่าใจต้องนิ่งด้วยนะครับโอ้โหเนี่ย ตกมาเนี่ยไม่รู้กี่วันแล้วนะผมเนี่ยลุยตกปลาอยู่เนี่ย จะเป็นเดือนแล้วมั้งเนี่ยถ้าไล่ๆวันที่มาตกนะครับ <laughs> ยังมาเฝ้าที่เนี่ยก็สี่วันห้าคืนนะ อ่อยเหยื่อลงไปเนี่ยก็ โอ้โหสี่ถังอะ แล้วแบบรอบละสิบกิโลสิบกิโลอะ สามวันอ่อยครั้งสามวันอ่อยครั้งอะปลาไม่เข้าเลยนะครับ ไม่มีปลาเข้าเลยแล้วมาตก คืนที่สี่คืนสุดท้ายฝนตกใส่ด้วยแล้วก็เบ็ดโดนขโมยหนึ่งคันนะครับคือมัวแต่ไปหลบฝน มันจะมีป้อมตำรวจอยู่ด้านโน้นนะครับหมายด้านโน้นมีป้อมตำรวจ ก็ฝนตก เอ่อจวนจะตีหนึ่ง เที่ยงคืนห้าสิบเจ็ดนาทีห้าสิบแปดนาทีประมาณนี้นะครับ ก็ไปหลบอยู่ป้อมตำรวจชั่วโมงหนึ่งแต่ฝนจริงๆมันตกแค่สิบกว่านาทีมันหยุดแต่ตัวเองก็มัวนั่งเล่นดูดบุหรี่บ้างกับเพื่อน <laughs> สนทนากันอยู่ไม่รีบกลับมาพอกลับมานะครับเบ็ดทุกหลังผมจะผูกเชือกไว้ตลอดนะครับเพราะว่า กลัวว่าปลาใหญ่ ดึงแล้วมันจะลงลงน้ำเวลาเรานอนเราอะไรเราไม่รู้เรื่องเนาะ มันปลดเชือกผมออกแล้วก็เอาเชือกกองไว้เนี่ย แล้วก็เอาเบ็ดไปคันหนึ่งโอ้ เบ็ดหายด้วยนะครับ แล้วก็ย้ายย้ายจากนี่ไปอ่อยนู่นนะครับทำหมายนู่นเพราะว่าปลามันเข้า เห็นไหม ไปตกนู่นก็ทั้งตอทั้งแล้วก็โดนคนใส่ข่ายกวน เห็นไหมนี่ รอยดองดองแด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 งอยู่ตรงทุ่นที่ผมอ่อยเหยื่อปลาเลย <laughs> อยู่หน้าหมายตกปลาผมเลยเนี่ย เออ ก็อย่างเงี้ย เห็นเราอ่อยปลาตรงไหนก็ชอบไปใส่ ตะข่ายกวน เดี๋ยวถ้ามาโซนนี้เดี๋ยวหนังสติ๊กยิงหัว <laughs> หนีมาโซนนี้ยังหนีตามมากวนอีก <laughs> ธรรมดานะครับ <laughs> คนใส่ข่ายเขาก็ไม่ค่อยเกรงใจเราเท่าไหร่นะว่าเรื่องเราอ่อยเหยื่อปลาเราตกปลาอยู่เนี่ย เบ็ดเราลงเป็นราวอยู่นี่ก็ยังจะว่ายน้ำลอยห่วงยางข้ามไปหน้าเบ็ดเราเลยอ่ะโอ้โหบอก แล้วบอกอีกยังจะ <laughs> ยังจะว่ายข้ามไปตรงหน้าเบ็ดเราอยู่ เอ้าก็ตกไปเดียวว่างั้นแม่ ต้องอธิบายว่าเหยื่อมันอยู่ตรงนั้น แล้วลงไปละแวกนี้แล้วปลาจะกินเบ็ดเราไหมธรรมดาเนาะทำใจ พูดดีๆด้วยไม่ได้ก็อย่าพูดด้วย <laughs> อย่าอยู่ใกล้กันแล้วกัน <laughs> ธรรมดานะครับ ฝั่งนู้นนะครับอุปสรรคเยอะผมไปเฝ้าอยู่ เป็นเดือนนะ ตกอยู่นู่นน่ะ ตกสามวันสี่วันพักไปวันหนึ่งบ้างตกห้าหกวันพักไปวันหนึ่งสองวันสามวันบ้างบางทีก็หยุดไปเป็นอาทิตย์แล้วก็อ่อยเหยื่อลงไปใหม่นะครับ ก็ ปลาใหญ่สองตัวที่มากินตัวหนึ่งก็ไซส์สิบกิโลขึ้นเลยแหละนะครับจากน้ำหนักนะครับก็เข้าตอ ไปพันกับตะข่ายที่อยู่ใต้น้ำก็เบ็ดเบอร์สิบก็ง้างไปนะครับเบ็ดเบอร์สิบก็มานะครับ อีกตัวหนึ่งก็เข้า กอไผ่ก็มีน้ำหนักไซส์สี่ห้าโลนะครับ ดึงย้อนเข้ากอไผ่เลย ที่เหลือก็ได้แค่ไซส์สองกิโลไซส์กิโลหนึ่งนอกนั้นก็ปลาตะเพียนนะครับได้ปลาตะเพียนสิบกว่าตัว ถ้าตั้งใจตกปลาตะเพียนจริงๆคงได้แบบยี่สิบสามสิบตัวอยู่เพราะว่าไซส์มันเล็กไซส์มันฝ่ามือนะครับไซส์ประมาณสักห้าตัวโลหกตัวโลอะ เราก็ไม่อยากเอาตะขอเล็กลงไปเท่าไหร่ครับเพราะมัน เราเฝ้าปลาใหญ่อะเนาะ <coughs> สรุปแล้วหมายนั้นพักไว้ก่อนนะครับให้พวกใส่ข่ายใส่อะไรมันหนีไปก่อน <laughs> เราไปตกมันก็มาใส่ข่ายกวน แล้วก็อีกอย่างปลามันระแวงเบ็ดนะครับปลาใหญ่มันหลุดเบ็ดไปเนี่ยโอ้โหมันก็เงียบไปเลยนะเงียบเงียบเป็นอาทิตย์เลยนะ อ่อยเหยื่อไปใหม่ค่อยเข้าอย่างเงี้ยพอมากินอีกทีก็เข้าตออีกโอ้โห แต่ตรงนี้ก็มีอุปสรรคแค่ตรงนั้นแหละ ระยะประมาณสัก ห้าสิบหกสิบเมตรนะ ห้าสิบหกสิบเมตรน่าน่าจะเอาอยู่อยู่เพราะว่าเราไม่ได้ขว้างเบ็ดไกลแล้วก็ เปิดเบรกฝืดๆไว้หน่อย เสียดายอ่ะถ้าต้นไม้ต้นนี้ไม่ล้มลงมันจะเป็นหมายที่ตกได้สบาย เพื่อนฝูงมาตกกันลงมุมนั้นมุมนี้ได้นะครับ แล้วมันมีร่มไม้ให้แขวนเปลเยอะนะครับมุมนี้ ผมว่าฤดูให้มันน้ำมันแห้งลงไปกว่านี้อีกสัก ขยับลงไปอีกสักสองเมตรเนี่ย ผมจะรื้อแล้วแหละ เอาเลื่อยยนต์มันก็จะยังไม่เหนียวหรอกเพราะว่าไม้มันสดอยู่มันแช่น้ำอยู่นะครับก็จะเลื่อยง่ายอยู่ตัดง่ายอยู่ ตัดออกเป็นท่อนเป็นท่อนแล้วก็ ท่อน ปลายมันใหญ่ๆที่มันจมอยู่ในน้ำก็เอาสลิงผูกแล้วก็ให้รถไถเขามาลากขึ้น น่าจะใช้ตังค์เป็นพันอยู่นะค่ารถไถจ้างเขามาลากขึ้นเนี่ย เนี่ยแหละนะครับเวลาทำหมายเนี่ยเวลาผมไปตกปลาที่ไหนเหมือนกันถ้าเห็นหมายเขา แม้ไม่มี แม้ไม่มีอะไรล่ะ แม้ไม่มีหลักไม้ทำให้เราดู อย่างนี้ หรือว่ามีทุ่นลอยอยู่แม้ไม่มีทุ่นแต่ถ้าเห็นหมายเคลียร์พื้นที่โล่งๆแบบนี้แล้วมีร่องรอยการเขาไปตกอยู่ประจำเนี่ยผมไม่ไปตกนะครับคือเราต้องให้ ให้เกียรติเขาด้วยนะครับเห็นใจ ซึ่งกันและกันด้วยว่าเขาไปลงทุน สร้างหมายเนี่ยเคลียร์เนี่ยไอ้ตรงนี้เนี่ย เห็นไหม เคลียร์เห็นโล่งๆเนี่ยมันเป็นป่าอย่างนั้นนะครับเนี่ยผมใช้เวลาอาทิตย์หนึ่งนะเคลียร์ใช้ไกลๆตัดกิ่งค่อยๆตัดใช้มีดถางนะครับ เคลียร์แล้วก็ขึ้นตัดกิ่งไม้นู่น เพื่อจะให้ตีเบ็ดได้เนี่ย นะครับดูดิ ตัดกิ่งไม้เคลียร์พื้นที่ให้มันโล่งนะครับ ผักบุ้งมันเต็มเลยนะตรงนี้ทั้งจอกทั้งอะไรนะครับลงเคลียร์ใช้เวลาเป็นอาทิตย์นะครับเคลียร์หมายไม้ใต้น้ำอีก นะครับ บางหมายเขาลงทุนอ่อยหมดสองสามพันนะครับกว่าปลาจะเริ่มรวมฝูงกว่าปลาจะเข้านะครับ การที่เราไปตกของเขาเนี่ยแล้วเอาเหยื่อสูตรอื่นไปตกเนี่ยโอ้โหปลาแตกฝูงได้นะครับแล้วก็ปลาก็จะระแวงเหยื่อนะครับ กลายเป็นว่าเหยื่อคุณดีกว่าเขาเนี่ย <laughs> ปลาไปกินเหยื่อคุณไม่กินเหยื่อเขาก็มีนะครับ เว้นเสียแต่เขาอนุญาตให้ตกด้วยนะครับอ้าวมาเขาเรียกไปตกด้วยไปตกได้แต่ก็ต้องใช้เหยื่อเดียวกันกับเขานะครับ ส่วนใหญ่ถ้าไปตกอย่างนั้นก็คือเพื่อนฝูงหมายเพื่อนฝูงเหมือนผมเนี่ยทำหมายว่าอย่างนี้เพื่อนฝูงผมมาก็ ใช้เหยื่อกับผมก็ตกข้างๆกันก็ขว้างไปจุดที่เราอ่อยนี่แหละนะครับ ได้ไม่ได้ก็แบ่งกันไปกินนะครับเราได้ปลาก็แบ่งให้เพื่อนไปนะครับถ้าเพื่อนมา ตกปลาเล่นด้วยกับเรานะครับบางทีเพื่อนได้เขาก็แบ่งให้เรานะครับ เออแต่ว่าถ้าไป ต่างถิ่นต่างที่นะครับเห็นหมายเขาทำตกปลาแล้วอย่าไปตกของเขานะครับไปตกตามสันเขื่อนไปตกตามหมายสาธารณะตรงที่ว่าหมายเขาเรียกว่าหมายสากลแล้วกันนะครับใครไปก็ตกได้นะครับตรงนี้เมื่อก่อนมันก็มีนะ ใครไปก็ตกได้เป็น แถบเลยแหละ นะครับ มันก็จะมีที่ว่างให้ตกได้แต่ก็จะมีที่ที่เขามาประจำเขาก็จะผูกไม้ไว้อย่างเงี้ยเขาก็จะไม่ตีขวางเขาก็จะตีไปเฉพาะหน้าเราแล้วก็ขยับไปห้าหกเมตรสิบเมตรก็ไปลงได้อีกนะครับแต่ตอนนี้เนี่ย ต้นไม้มันขึ้นแบบนี้แหละ มันมีกิ่งไม้เต็มไปหมดก็เลย คนก็เลยไม่ไม่มาตกเพราะว่าเขาไม่ไปเคลียร์หมายไม่ทำหมายกันธรรมดานะครับ อ่ะคลิปนี้นะครับ ก็มาพูดคุยสัพเพเหระแล้วก็พามาดูว่าผมมาอ่อยเหยื่อไว้เนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาลุยนะครับ จะพาลุยอาจจะตกอยู่นี่สักหนึ่งอาทิตย์นะครับเจ็ดวัน ตามมาดูที่เจ็ดวันมันจะได้ปลาไซส์สิบกิโลสักกี่ตัวนะครับได้ปลาใหญ่ๆสักกี่ตัว โอ้นี่ผมไม่ได้ตกปลานี่ที่นี่มาสามปีนะครับเพิ่งกลับมาตกปีนี้นะ ยังไม่ได้ไซส์ใหญ่ๆเลยแต่ได้ดึงแล้วสองตัวตัวใหญ่ๆแต่มันไม่ได้สักตัว <laughs> นอกนั้นได้แค่ไซส์กิโลสองกิโลแล้วก็ปลาตะเพียนธรรมดาตัวเล็กๆนะครับ แต่เมื่อก่อนเนี่ยย้อนกลับไป สิบกว่าปีก่อนนะครับสิบปีก่อนผมตกที่นี่โอ้โหไซส์ใหญ่ๆทั้งนั้นสิบกิโลเจ็ดแปดกิโลนะครับยี่สกนวลจันทร์นะครับ ป่านนี้พวกนั้นก็คงโตมากแล้วนะครับ ผมมาตกครั้งสุดท้ายสามปีก่อนคือไม่ได้ตกปลาหน้าดินนะนะ ตกก็คือตกพวกปลาชะดงชะโดแล้วนะครับ แล้วก็เพิ่งกลับมาจับเบ็ดอีกรอบนะครับเมื่อกี้ก็ ลงไปสายห้วยนะครับไม่ได้เล่นหน้าดินนะครับลงไปตกปะกงปะกดตามสายห้วยตามแม่น้ำนะครับ <coughs> อ่ะไปว่ากันเนาะพรุ่งนี้มาลุ้นปลาใหญ่ด้วยกันนะครับ